นะครับ นี่อยู่กับเราช่างน้องสุพจน์นะครับ นี่ก็เจอตัวคุณยายแล้วครับ แต่ตอนนี้ยังไม่สามารถเอากลับบ้านได้นะครับ นี่ จากคุณยายยังมีอาการตื่นนะครับ ยังมีอาการตื่นอยู่ ยังไม่สามารถจะเดินกลับบ้านได้นะครับ แล้วก็น่าจะไว้แค่นี้ก่อนครับ นี่ดูครับ นี่ครับ ตื่นนะครับ นี่ยังตื่นนะครับ จากกระหลุดมา 2 คืนนะครับ 2 คืนครับ โอ้ 2 คืนกับ 1 วันนะครับ 2 คืนกับ 1 วันครับ ตอนนี้วันนี้เราเจอตอนเช้าครับ เมื่อวานนี้เล่นกันทั้งวันเลยนะครับ
โอ้ แล้วนี่
บุญนี้ก็ไม่บุญอีกที นี่
ยายยังไม่ยอมเด้อ
ยายยังไม่ยอม
สกินยิงมาใส่ดิกลำ
เตอเบอร์ฮะ
ไอ้หล่อมวยบ่
ไอ้เบือนมวย
ว่านบ่
ไอ้เวียนหนึ่งเบือน ไอ้บืนเบือน ไอ้เวียน
โอ้น่า
เวียนหน้าป้ายเวียน
อันนี้
เออ เจ๊ สุภูไปแปะ ปลอกที่จะยงว่า
ที่ต่อที่เราต่อใช้
สัตว์ สัตว์เลย
อันแกพูดแหละพูด
โอ้
ต่อให้เจ้า
ทีมงานครับ ทีมงาน
เขาต่อใช่ ลุมมากันเลยด้วยกันจีน่า เอาดู ลุมกันเลย บ้ากันเลยกับผู้ดีนี่ เรื่องเอกกอนงี้กับเพิ่นกี่ ไอ้แง่แซงกี่เพิ่นกะกอนงี้สุดยอดเลย
ยังไงบุญยาอะไรที่สมวยแล้วเก๊ที่
นี่ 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 สัตว์มันได้ด้วยไว้ ลุมปูนด้วยนี่ เนี่ยกินนี่
เฮ้ย บนไหนกี่บุญโบ้
กี่บุญน่าสัตว์ดิกได้ด้วยแล้ว
กี่บุญเด้อ สัตว์ดิกได้แล้ว
สังกว่าลีเหรอ
ว่าน่ะลี เดี๋ยวว่าลีเอ๊ะ พวกหันว่าลีกับ
ทำไมเลยล่ะ ฮะ ตะกี้ปลอกตู้เลย
ซอยเด้อ ซอยเด้อ
มันซอสเบื่อไหม
เออ กอบซอยโดนนี่
ไอ้จูเนี่ยอยู่ลุ่มมันนี่ยุ่งอะไร
เอ๊ะ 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 โอ้ คุณตาครับ กินไผ่ให้กินนะครับ ยอมกินอาหารแล้วครับ เมื่อกี้นี้ไม่ยอมกินเลยครับ ตัดให้ไม่ยอมกินเลยครับ ยังตื่นอยู่ครับ เมื่อกี้ไม่ยอมกินครับ เมื่อกี้ก็ให้กิน
แล้วก็เวลาที่ไอ้
เดี๋ยวเราให้อารมณ์คุณยายแบบนะครับ ค่อยพากลับบ้าน นี่ ในสุนัขเป็นอะไรพี่ ไม่ได้คุยด้วยเห็นปะ
ไอ้เจียงเนี่ยคืออีออดเนี่ย อีออดอาเชียน แต่ให้ป้ายเลย ไอ้คืออีออด
กูสุโครงนี่ฮะ มังกูนาล่ะ แดงตีนะ
ไอ้คืออีออดอาเจียนเนี่ย เจียงในซอยที่เบี้ยได้เบี้ย
แต่โรงเรียน จุบนโรงเรียน
ไอ้เบี้ยที่นี่ เบี้ยฮะ ไอ้ไป ให้ไป ออดอาเจียน
นี่ โอ้ ตอนนี้ขึ้น สามารถขึ้นคุณยายได้แล้วนะครับ ตอนนี้ นี่ คุณยาย ไม่คิดถึงพ่อพลายเหรอ ออกมานอกบ้าน 2 คืนแล้วครับ สงสัยยังไม่คิดถึงคุณพ่อพลายช่วงภาษาเนี่ย พูดนั่นๆ พ่อควานสะดุดตอแล้ว
เนี่ย อันนี้ไงเว็บนี่คือเนี่ย เนี่ย อันนี้ไงเว็บนี่คือเนี่ย
นี่จะให้ไหม
เนี่ย ให้เราเยอะจ้ะ กันไป เรียนเราทำให้เราเยอะเลย แล้วก็มีหน้าดูเลย
อ๋อ
แต่วิจำเป็นกวงป้อใจเย็น
เฮ้ย นี่ เอาไปแบ่งปลาพุจีกันอาปูนเดียว
เสือคลิงกี่เฮ้ยไหม อันปลาดีนะ รู้สึกเหมือนกัน
กะไป ไอ้ลองตาสู้ใครบิ๊กว่าก็ค่อยๆ ค่อยๆ ต่อลงบิ๊กละ
แน่ๆ มันต่อแต่กระไทยคือ โอ้
ย เวลานี่เขาค่อยๆ บ่ใส่ต้อง ไม่เอา ง่ายที่ โอ้ จะแอ สู้ก็แอ ฮอนจีเลย
ลา ลา ชายโย ลา ชายโย ลูก
เดี๋ยวจะพาไปเจออีกทีตอน
แจ้งกระโดดไปเลย
ถึงบ้านครับ เดี๋ยวจะไปไลฟ์สดในเพจน้องสุพจน์นะครับ เดี๋ยวเจอกันอีกทีตอนถึงบ้านครับ